คุณผู้ชมครับสวนสาธารณะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการสร้างสมดุลให้กับธรรมชาติ และวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปชมการปรับเปลี่ยนของชุมชนนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะสมดุลของธรรมชาติ กับชุมชนสีเขียวไปติดตามชมกันครับ
ผมก็ชอบต้นไม้ตั้งแต่เด็กๆนะ เพราะว่าคุณพ่อ ก็ทำเกี่ยวกับการเกษตร เลี้ยงกล้วยไม้สมัยก่อนไม่มีร้าวใหญ่ๆเงี้ยนะ มีแต่ร้าวเล็กๆ เลี้ยงในบ้านสองร้อยตารางวาอะไรเงี้ย ก็เต็มไปหมดแล้ว แล้วก็ ช่วยพ่อ ก็เลย เป็นความผูกพันกับต้นไม้มาตลอด ตั้งแต่ สิบกว่าขวบมา เรื่อยมาเลย แล้วก็จนกระทั่ง ได้ ไปเรียนต่อจนจบมา แล้วก็มาสอนที่ครุศาสตร์จุฬา แล้วก็ ภาควิชาศิลปศึกษา ที่ภาควิชาเนี้ยอาจารย์ศิลปะเนี่ยเขาก็จะชอบต้นไม้กันทุกคนเลย เราก็เลยเริ่มต้นจากการไปซื้อต้นไม้ในตลาดมา มาซื้อมาก็ไปเที่ยวด้วยกัน ไปซื้อตั้งแต่ สนามหลวงอะ สนามหลวงแล้วก็มาเทเวศเนี่ยก็ซื้อกันอยู่สองที่เนี่ย ที่อื่นก็ยังไม่มีจตุจักรก็ยังไม่มี ก็เลยซื้อมาคนละต้น เราก็ตกลงกันว่าซื้อมาคนละต้น แล้วก็มาแบ่งแล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็แลกกัน เราชอบอ่ะ ก็เลยซื้อมาเหมือนกับคนทั่วไปที่มาซื้อต้นไม้อ่ะ ก็ซื้อมาแล้วก็มาดูเล่น แล้วถ้าว่ามันโตเกินไปมัน มันขนาดไม่ได้แล้วมันก็ขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ก็ตัดตอนอะไรก็ว่าไป เริ่มต้นก็จากไอ้ ฟิโลเดนดอน ฟิโลเดนดอนสมัยก่อนเนี่ย คือไม่มีในเมืองไทย เขาก็ มีพวกที่ไปประชุมต่างประเทศ ไปดูงานไปอะไรเงี้ย เขาก็ซื้อติดมา เราก็ได้ ไปขอแบ่งเข้ามา เขาก็ทำขายมามั่ง เราก็เริ่มจากอันเนี้ย ก็ค่อยๆซื้อมาเรื่อยๆ ทีละต้นสองต้นเงี้ย แล้วก็เก็บมาเรื่อย แล้วจนกระทั่ง เอ่อ ก็มีกันเยอะแล้ว มีเยอะ มีเยอะแล้วก็ คนก็ชวนไปขายที่อตก เราก็มีโอกาสได้ระบายไม้ของเราออกไป ตอนนั้นที่บ้านมีเยอะอะ ก็ ลองไปนั่งขายดู วันเสาร์อาทิตย์ ปรากฏว่าขายได้ดีมาก ก็เลยมีกำลังใจทำให้มากขึ้นมากขึ้น พอทำมากขึ้นมากขึ้นก็เลยเป็นโอกาสที่ว่า เพื่อนให้ไปจัดสวนที่บ้าน เราก็เลยไปจัดสวน ก็เลยเบนเข็มไปทางจัดสวน แล้วก็แต่ส่วนการ สะสมต้นไม้ก็ยังสะสมอยู่ จนกระทั่งส่งลูกไปเรียนที่อเมริกาที่ฟลอริดา ก็ เราก็ไปเยี่ยมลูก ที่นั่นก็มีต้นไม้เยอะแยะเลย เราก็มีโอกาสได้ซื้อติดมาทีละต้นสองต้น ก็เอามาขยายพันธุ์ เมืองเขาอ่ะมันไม่มีการสะสมอย่างเงี้ย เขาจะทำเป็น mass product ซึ่ง ทำชนิดหนึ่งก็ทำเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเลย แค่พลูด่างเนี่ยก็ยังทำเป็นแบบ เป็นอุตสาหกรรมใหญ่เลย แล้วเขาเพราะเขาประเทศเขาใหญ่ แล้วส่งขายได้ทั่วประเทศ เหมือนเท่ากับห้าสิบหกสิบประเทศของเราเนี่ย เขาก็ทำได้ อย่างหมากเหลืองเขาก็ทำหมากเหลืองอย่างเดียวเนี่ยเยอะไปหมดเลย แต่ของเราเนี่ยก็ค่อยๆไปเที่ยวค่อยๆไปเก็บไปอะไรเงี้ย ก็ตามร้านนู้นร้านนี้ที่มีของแปลกๆเราก็เก็บมา ที่เราไม่มีอ่ะ เราก็เก็บมาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะตอนนั้นเราเยอะแล้ว มีเยอะแล้ว แล้วก็ยกไป ก็ขายได้ดีมาก ก็เลยทำให้เรา มีกำลังใจขยายพันธุ์ต่อ แล้วก็ไอ้เรื่องเก็บเนี่ยมันก็คือ เราก็ซื้อจากเมืองไทยมั่ง ไปเที่ยวเมืองนอกก็ซื้อมามั่ง ใครซื้อมาเราก็แบ่งมามั่งอะไรเงี้ย ก็เลย เป็นเรื่องของการสะสม สะสมเนี่ยอย่างฟิโลเดนดรอนเนี่ย เรามีอยู่ ยี่สิบชนิด เราก็ พยายามหา ของคนไทยที่คนอื่นที่มี ที่เราไม่มีเนี่ยเราก็ซื้อมา ของเมืองนอกที่เราไม่มีเราก็ซื้อมา จน ฟิโลเดนดรอนอย่างเดียวเราก็มีแค่แค่อย่างเดียวเนี่ยเราก็มีร้อยกว่าชนิดละ เนี่ยเราก็เก็บมาเรื่อย จน คิดทำหนังสือ หนังสือก็ทำ พันไม้สะสมของของของเราเนี่ยของสุรัตน์เนี่ย ก็ทำมาสองเล่มละ เล่มหนึ่งสี่ร้อยชนิด สี่ร้อยชนิดเนี่ยคือต้นไม้จากบ้านเราทั้งหมดเลย ก็ พอสี่ร้อยชนิดแล้วก็ เลยทำเล่มที่สอง เล่มที่สองก็อีกสี่ร้อยชนิดก็เป็นแปดร้อยแล้วตอนนี้กำลังเล่มที่สามอยู่ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จเพราะว่ามันก็ ก็หายากกันทุกที แล้วเวลาเราก็น้อยก็ค่อยๆเก็บไป ก็เมื่อเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ หนังสือเนี่ยมัน มัน มันทำโดยการสนับสนุนจาก อมรินทร์พรินติ้ง เขาก็ เห็นว่าเรามีเยอะเขาก็เลยมาชวนเราทำ ชวนเราทำก็ช่วยกันทำ ก็ มันยากที่ตอนค้นหา ชื่อค้นหาที่มาของต้นนั้นนั้น ก็เลยทำได้ช้าหน่อย ก็เลยนี่เล่มเล่มที่หนึ่งเนี่ยพิมพ์ครั้งที่สามแล้ว เล่มที่สองเพิ่งเพิ่งจะหมดไป กำลังจะพิมพ์ครั้งที่สอง เพราะว่าเล่มที่หนึ่งเนี่ยเราก็ขายออกไป ทั่ว ทั่วประเทศแล้วก็ยังพวกเมืองนอกที่เข้ามาเขาก็ซื้อของเราไป เพราะว่า เล่มหนึ่งก็ สี่ร้อยชนิดใช่ไหมสี่ร้อยชนิดเราขายเล่มละ เล่มละประมาณสี่ร้อยกว่าบาท ก็ ชนิดละบาทเดียว มันสุดคุ้มอ่ะ เขาก็ไปใช้เป็น ชื่ออ้างอิงอะไรได้ พวก มหาลัยต่างๆเขาก็ซื้อไปเป็นข้อมูล ที่ว่าค้นคว้าได้ ก็เลย ได้โอกาสดีเพราะว่ายังไม่เมืองไทยเรายังไม่มีใครสะสมขนาดนี้ คือเราเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้ว แล้วก็คนแรกที่จะพาไป ดูต้นไม้เนี่ย ก็คืออาจารย์ปิฏฐะบุญนาค ซึ่งเป็นปรมาจารย์ทาง ทาง ทางปาล์มอ่ะ เป็นนักสะสมปาล์มที่ ที่เด่นที่สุดในเมืองไทยแล้ว แล้วก็มีปาล์มเยอะแล้วก็มีเพื่อนต่างประเทศที่สะสมปาล์มเนี่ยเยอะมาก ก็เลย ท่านชวนเราไปเที่ยวที่ฟิลิปปินส์ ท่านไปประชุมที่ฟิลิปปินส์ท่านก็ชวนไป ไปก็ พอดีลูกศิษย์ท่านเยอะแยะเลยที่นู่นอ่ะลูกศิษย์ฟิลิปปินส์บ้างฟิลิปปินส์ ลูกศิษย์ไทยบ้าง ก็ ท่านก็แนะนำให้รู้จัก เขาก็พาเราไปดูต้นไม้ของฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์นี่ก็เป็นแหล่งต้นไม้ที่เยอะมากนะเยอะมาก แหล่งไม้ป่าเขาก็เยอะนะแล้วก็มี อะไรแปลกๆเยอะเลย เราก็ ไปซื้อมา แล้วก็อาจารย์ก็แนะนำการแพ็คการห่อการนำเข้าอะไรเงี้ย การตรวจโรคอะไร ท่านก็แนะนำให้ เราก็ได้ได้ได้ศึกษา ตอนนั้นก็เรียกว่าจบหลักสูตรเลย ต้นไม้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ต้นหนึ่งทำให้เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย มันง่ายนิดเดียว ตัดปุ๊บเดี๋ยวมันก็แตก แตกหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปด เป็นทวีคูณขึ้นมาเรื่อยๆ จนเรามี มีสมมุติเรามีแปดแล้วเนี่ย อีกทีเราก็เป็นสิบหกอะ สิบหกก็ทวีคูณไปเรื่อย เพราะงั้นการจะสร้างปริมาณ ให้มันเยอะเนี่ยมันก็ไม่ไม่ใช่ของยากสำหรับต้นไม้ โดยเฉพาะชาวสวนเนี่ยเขาเก่งมาก แล้วก็คนไทยเราเนี่ยก็เก่งมากเรื่องเรื่องการขยายพันธุ์ การสร้างพันธุ์ใหม่ๆก็ ก็เก่งคนไทยเรา มันไม่สามารถที่จะพูดได้เลยว่ามันกี่ชนิดเนี่ยเพราะเราไม่ยังไม่ไม่ทำเรคคอร์ดไว้ ก็ว่าจะลองดูเนี่ย ว่าจะลอง เพราะว่า ทำไปแปดร้อยแล้วเนี่ย มันยังมีอีกเยอะเลยที่ยังไม่ได้ทำอ่ะ ที่จะหยิบขึ้นมาทำเป็นเล่มที่สามเนี่ย อีกเยอะมากเลย แต่ปัญหามันว่ามันก็หาชื่อหาอะไร ยากขึ้นยากขึ้นทุกทีนะ เพราะว่าเราจะทำให้เป็น เป็นเป็นหนังสืออ้างอิงของ ของ พวกนิสิตนักศึกษาอะไรด้วย ก็เลยทำให้ยากขึ้นมาหน่อย เราเรา เราเป็นนักสะสมใช่ไหมเพราะงั้นเราก็สะสมทุกอย่าง ทุกอย่างที่เราไม่มีเนี่ยเราก็ลองมาเลี้ยงดู บางอย่างก็ได้ผล บางอย่างก็ไม่ได้ผล บางอย่างก็ ถูกตลาด บางอย่างก็ไม่ถูกอะไรเงี้ย ต้นไม้ที่เรา เป็นผู้นำเข้ามาเนี่ย ก็คือเทียนทองเนี่ย ก็ เอาเข้ามาแค่ปีเดียวเนี่ย มันขยายพันธุ์ไปทั่วประเทศละ ไปเชียงราย เชียง เชียงใหม่อะไรก็เต็มไปหมดละ ไปทางใต้ก็เต็มไปหมดละ ก็ ก็ เนี่ยที่ ชัยนาทเนี่ย เขาก็ยังทำเทียนทองเนี่ย ยังทำอยู่เลย จนกระทั่งเดี๋ยวนี้นะ ตั้งเป็นสิบปีมาแล้ว คือ ที่เนี่ยนะ เราก็รวมมา จากหลายๆที่ ทั่วโลก เพราะว่าเราชอบเที่ยว เราไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็มีติดไม้ติดมือมาบ้าง ต้นสองต้นอะไรเงี้ยนะ เพราะงั้น บางอย่างก็เลี้ยงได้ บางอย่างก็เลี้ยงไม่ได้ ก็เลิกไป บางอย่าง เลี้ยงไม่ได้ ไปเจออีก แล้วก็ยังนำเข้ามาอีก เพื่อลองทดลอง ใหม่อีกทีหนึ่ง ก็ ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราได้ได้มาเนี่ยคือมัน ปรับตัวอยู่กับเมืองไทยได้แล้ว ก็เลยขยายพันธุ์ได้นะ แล้วก็ส่วนเรื่องโรคเนี่ย ไอ้ตัวไหนที่เป็นโรค แล้วก็เรารักษาไม่ได้ เรา ไม่มีเวลาจะทำกับมันเนี่ยก็เลิกเลิกเลิกเลี้ยงไปเลย ต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรารัก เราก็ ศึกษา จากหนังสือบ้าง จากเพื่อนๆบ้างจากผู้รู้บ้างจนเรา ก็ รู้พอสมควร บางอย่างเราก็รู้จากต้นไม้มันสอนเรา บางอย่างมันก็ ปรับตัวแล้วก็ ยังไงมันชอบยังไงเราก็ศึกษา ก็รู้ว่ามันชอบยังไงแล้วก็ทำตามที่มันชอบ แล้วก็ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมัน มันละเอียดอ่อนมากอะ แค่ ไม้ชนิดเดียวกันนะเช่นปาล์มเนี่ย ปาล์มก็มีตั้งแต่ใหญ่มากเล็กมาก แล้วก็ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดขยายพันธุ์ด้วยหน่ออะไรเงี้ยมันมันมันเรา เราต้องศึกษา แล้วก็ทดลองทำดู มันก็รู้ด้วยด้วยธรรมชาติ บางอย่างเนี่ยอย่างปาล์มที่ยกตัวอย่างเนี่ยนะบางอย่างชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ บางอย่างชอบร่มมากๆบางอย่างชอบอยู่ในน้ำบางอย่างชอบแห้งมากๆอย่างอินทผลัมเนี่ยไปรดน้ำก็เน่าตายหมด มีแฉะๆก็ตายแล้ว เนี่ยเพราะงั้นก็ต้องศึกษาแต่ละชนิด อย่างผมเนี่ยมันก็ศึกษาแค่ผ่านๆแค่อันไหนไม่ได้แล้วก็เลิกอะไรเงี้ยไม่ใช่เจาะลึกอะไรแบบเขา อย่าง อย่างเฟิร์นเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่มีเยอะที่สุดในโลกนะ มันก็แต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันอีก บางชนิดก็ชอบ ที่ ที่สูง บางชอบบางบางอันก็ชอบต่ำบางอันก็ชอบแห้งบางอันชอบแฉะอะไรเงี้ยบางอันชอบชื้นมากชื้นน้อยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ไง เราก็ต้องศึกษาแต่ละชนิดเลย
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับและช่วงหน้านะครับเรายังมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยครับ